ก็รายการต่อไปนะคะ อันนี้มีการลดน้ำหนักแล้วต้องมีคนมาแชร์ด้วย
ใช
อ่านะคะ
่
คนที่มาแชร์ของเราก็เป็นหนุ่มหล่อของเราอีกคนนึงอ่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเหมือนกัน
ค่ะ
อ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้หุ่นก็ firm มากเลยอ่านะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ขอเชิญน้องบอสนะคะภาสกรสารสินค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เอาใจพี่ทิพย์ <laughs> พี่ทิพย์บอกว่าขอให้ตื่นตื่นหน่อยวันนี้ ก็แนะนำตัวนะครับ ชื่อบอสภาสกรสารสินนะครับ ก็ผู้เปิดโอกาสก็เป็นคุณแม่นะครับ เพชรพจนาถเพชรพรชัยสารสินนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้แม่ผมกันครับ ไม่ใช่อะไรให้คั่นเวลาหายใจหน่อยนะครับ ก็แล้วก็ท่านต่อมาครับก็เป็น upline ของ upline นะครับ ดูแลคุณแม่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ พูดแผนให้เข้าใจนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเฮ้ยแผนการตลาดมันจ่ายผลตอบแทนยังไงนะครับ และอยากจะเคลียร์ตรงนี้จริงๆ เพื่อก้าวต่อไปจนถึงความสำเร็จนะครับ ไปพบกับคุณลุงผมได้เลยนะครับ upline ธนพัฒน์สุขลิริทรงศิริครับ นี่เขาเรียกว่ามือฉมังเรื่องแผนธุรกิจเลยนะครับไม่ได้แค่พูดให้ให้ฟังอย่างเดียวนะ พูดแล้วเห็นภาพแล้วแบบอยากทำเลยนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับ upline ที่ดูแลปกคลุมนะครับ องค์กรของผมนะครับ ใกล้ชิดเสมอมานะครับ แม้ตัวจะอยู่ไกลแต่ใจยังใกล้กันนะครับ upline พัฒนันอาจารย์อิสรีเล่าไปทีครับผม ขออีกคนนึงแล้วกันนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ แม่แบบนะครับ แม่อินซีสอนนกอินทรีนะครับ นักธุรกิจอเมริระดับมงกุฎสองผู้สถาปนานะครับ ดรวิทัศน์ ดรจินจนาพรเจริญครับ โอเค มาต่อกันเลย อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนัก ส่วนตัววงเล็บนะครับ แต่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้มาก่อนเลยครับ การลดน้ำหนักต้องใช้ทั้งวิธีการ แล้วก็วินัย การประสบความสำเร็จก็เช่นกัน เห็นด้วยไหมครับ อ่า หลายๆความรู้ที่เรามีร่ำเรียนกันมานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ทุกคนรู้เท่ากัน อันนี้ผมยืนยัน confirm แต่สิ่งที่มันจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างจากกลุ่มอื่นคืออะไรครับ เรามีกันไหมครับ อ้าวเฮ้ยมีดิ ผมก็ถามซะดังแล้วก็ตอบซะดังว่าไม่มี มีขายไหม มีขายที่ center และงานกระชับมิตรครับ ก่อนอื่นซื้อบัตรกันเลยนะครับ อ่า บางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นบอสอย่างเงี้ยบอสเคยอ้วนเหรอ ไม่รู้แล้ว อ้วนไหมครับ
ถ่ายใกล้ๆบ้างนะ เอามาใกล้ๆอ่ะ
กลัวกลัวว่าคนละคนด้วย
ใกล้ๆตรงที่
อันนี้ไม่ได้ไปดูดไขมันออกนะครับเนี่ย มันเกิดจากการที่เรามาเรียนใน center ถูกไหมครับมาเรียนอย่างพี่ปื๊ดเมื่อกี้ที่ <laughs> อันนี้ท้องไม่มีพ่อลูกชื่อไขมัน นี่ครับ มันน่าเกลียดมากเลยเนาะ
อ๋อไม่ปิดล่ะ
นี่ ไม่ถ่ายทำไมเนี่ย เนี่ยครับ แล้วเราแล้วเราก็ผ่านกระบวนการนะครับเรียนรู้ อ่าแล้วก็เรียนแบบคนสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็น แบบอย่างเออแนวทางคร่าวๆที่ผมทำกับตัวเองนะครับและทุกคนก็ยังทำอยู่และเหมือนที่บอกไปตอนต้นคือทุกคนก็รู้อยู่ อ่ะอันแรกก็คือลดขาบลงนะครับอันนี้ก็ขอพูดกับคนที่อยู่ทางบ้านและหมายถึงว่าคนที่เป็นคนมาใหม่เพิ่งเรียนรู้นะครับ ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองนะครับเพื่อให้เกิดการตลาดแบบบอกต่อ หมายความว่าเราไม่ต้อง ไปหิ้วตะกร้าสาธิตหนักๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ก็ยังต้องทำอยู่เนาะเพราะว่ามีบทที่หนึ่งเนาะ แต่การตลาดตรงนี้มันจะเป็นการตลาดเชิงลุก เอ้ยไม่ใช่ดิเชิงลับ อยู่เฉยๆคนก็เข้ามาอย่างเงี้ย หรือถ้าเราจะทำการตลาดเชิงลุกมันก็ลุกได้ง่ายขึ้นเพราะเราคือผลิตผลของผลิตภัณฑ์ อย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะครับ ข้อแรกนะครับลดขาบลงขาบคืออะไรครับ ตะขาบแปดขาไม่ใช่ ขาบมันก็คือข้าว แป้งน้ำตาล สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนขาบให้มันเป็นขาบประเภทดีและก็ลดจำนวนลงไปด้วยนะครับขาบขาบถ้าตีรวมๆมีสองประเภทคือกลุ่มที่ผ่านกรรมวิธี กับกลุ่มที่ผ่านกรรมวิธีน้อย ถูกไหมครับถูกไหมครับพี่จุ๊บ <laughs> พี่จุ๊บบอกเดี๋ยวเชิญมาพูดด้วยเลย สองตัวนี้นะครับ เช่นถ้าเกิดเป็นขาบที่ผ่านกรรมวิธีก็คือข้าวข้าวขาวถูกไหมครับเพราะว่า เกี่ยวข้าวมาฝัดข้าวเสร็จมาสีเอาเปลือกออกจากข้าวกล้องเป็นข้าวขาวอย่างนี้สมมติเป็นต้นหรือ ขนมปังอย่างเงี้ยก็จะเป็นขนมปังขาวนะครับกว่าจะเป็นขนมปังขาวได้นี่ก็ต้องดึงใยอาหารดึงไฟเบอร์ออกจนแบบความเป็นโฮลวีตมันไม่มีครับมันไม่ได้ปรุงมาให้เป็นโฮลวีตนะครับ ไฟเบอร์ก็น้อยดูดซับน้ำตาลก็น้อยนะครับตรงเนี้ยให้ลดลงฮะให้เปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้องอ่าข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าจะเป็นขนมปังโฮลวีตอย่างนี้เป็นต้นอ่ะผ่านไปแล้วข้อหนึ่งข้อสองก็คือ เพิ่มโปรตีนให้เพียงพอนะครับโปรตีนนะครับถ้าไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับไข่คือโปรตีนที่ราคาถูกที่สุด แล้วก็มีคุณภาพที่สุดในราคานี้หาได้ง่ายที่สุดทั่วประเทศนะครับตกใบหนึ่งก็สี่ฟองนะครับแล้ว ใบหนึ่งสี่บาท เออเขาเรียกเขาเรียกงงในงงโอเคผ่านไปอ่าโปรตีนนะครับหาง่ายที่สุดคือไข่ไก่นะครับอ่าสรุปว่าเป็นโปรตีนเนื้อขาวนะครับไข่ไก่กุ้งอ่า อะ
ได้ไหม
เป็นออกแดงๆครับ <laughs> อ่าอย่างนี้อ่าหรืออะไรกัน อ่าเต้าหู้ถั่วขาวถั่วเหลืองอะไรแบบแบบนี้นะครับลิ้นพันกับตัวเองละ อ่าต่อมาคือดื่มน้ำให้เพียงพออ่า พอยังไงครับสองถึงสามลิตรต่อวันแต่ถ้าเราอ่ะหิวน้ำแล้วไปหยิบแก้วน้ำมาดื่มนะครับแบบนี้ไม่พอแน่นอนนะแต่โชคดีมากเลยที่เราอยู่ในคอร์สของ Body Key มันบังคับโดยการกินน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะ Body Key มันมันต้องกินชงกับน้ำถูกไหมครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับน้ำแล้วน้ำที่ล้างแก้วก็ใส่ไปครับแล้วก็เขย่าแล้วก็น้ำล้างแก้วนั่นแหละกินไปเลย สารอาหารเต็มที่ไม่ตกค้างเลยนะผมนี่เวลาเทซองนี่ผมเคาะซองเลยนะ Body Key อ่ะ ไม่ให้มันติดอยู่ในซอกหรือลิ้นลายตรงไหนเลยนะเอาให้หมดนะครับแล้วก็เขย่ากินน้ำล้างก็กินนะครับเนี่ยได้สองแก้วแล้วนะกินมื้อนึงแล้วมื้อกลางวันอีกอ่ะ แล้วมื้อเย็นอีกอ่ะมื้อดึกอีกอ่ะนะเรากินโดยการตวงครับเอาน้ำสองขวดที่เป็นขวดลิตรอย่างเงี้ยสองขวดมาวางไว้เลยวันนึงกินให้หมดอ่ะอ่ะไม่หมดห้ามนอนอย่างนี้ดีกว่าแล้วยังไงมันก็ได้สองลิตรอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาที่มันไม่ได้สองลิตรเพราะอะไรครับเราแค่รู้ว่ามันต้องสองลิตรแต่เราไม่จัดการให้มันเป็นสองลิตรนี่ครับ อ่า ถูกไหมครับ <laughs> ทำไมวันนี้กูกวนตีนยังวะไม่ใช่ อ่าต่อมาครับหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วเพียงพอหลับยังไงครับก็หลับตอนให้มันหัวถึงหมอนสี่ทุ่มแล้วกัน อ่าแล้วอ่ามันอาจจะแบบหลับสนิทปึ้งไปแบบโดยที่ไม่รู้ตัวนะตอนเที่ยงคืนแล้วก็ลากไปถึงตีสองเนี่ยหก growth hormone แล้วก็รับเต็มๆแต่คำถามคือก็ผมกำลัง fight กำลังสู้กำลังทำเพชรกำลังทำมรกตกำลังทำเพชรนำสองกำลังจะไปฮาวายจะไปนอนเร็วได้ไง ผมเชื่อว่าทำได้ครับเพราะว่าคนที่ยุ่งกว่าเราเยอะแยะแล้วก็สำเร็จกว่าเราด้วยครับการตลาดก็โตกว่าเรานะผลธุรกิจก็โตกว่าเราสุขภาพแข็งแรงกว่าเราอย่างเพชรสุวิทย์ upline upline วะ <laughs> นั่นแหละนะครับวิ่งมาราธอนได้อีกอะเหลือเชื่อมากเลยนะถ้าอยู่ถ้าแบบยังทำงานประจำตอนนี้ก็เกษียณแล้วถูกไหมครับเออตอนนี้ก็วิ่งมาราธอนแหลกลานมากอันนี้ genius ครับ เนี่ยก็คือมันก็คือการจัดการตัวเองถูกไหมครับ อ่า แล้วข้อแนะนำที่ผมจะแนะนำลูกค้าเสมอเลยก็คือ ถ้าเกิดเรื่องของการนอนไม่พอคือว่าลองค่อยๆปรับตัวเองนะฮะตั้งเวลาก็ได้ปกติเราตั้งนาฬิกาปลุกใช่ไหมครับเราเปลี่ยนตั้งเวลานอน นอนปกติห้าทุ่มเนี้ยลองลดลงมาสิบห้านาทีลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวชีวิตดีเอง นะต่อมานะครับ อ่าก็คือการขยับร่างกายมากขึ้นปกติเราทำงานเป็นสาวออฟฟิศหนูออฟฟิศนะครับขึ้นลิฟต์ตลอดเวลา ลองเปลี่ยนเป็นเดินบ้างสิครับเดินขึ้นบันไดลงบันไดนะครับอย่างอยู่ศาลากลางจังหวัดเนี่ยมีสี่ชั้นก็เดินขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับดีครับชีวิตดี feel good นะครับต่อมาคือทานวิตามินเกลือแร่และกรดไขมันโอเมก้าสาม วิตามินขอเสียงดังๆครับได้จากอะไรครับ จากมันเอ็กอะไรครับ บอดี้บอดี้คีอ่าบอดี้คีครับแล้วก็อะไรครับ มันปลาวิตามินซีมีไหมครับ อ่าวิตามินบีมีไหมครับเลซิตินก็มีไหมครับอ่า ดีเลยใช่ไหมครับไปซื้อด้วยนะครับในกล้องนะฮะแล้วก็เกลือแร่ครับเดี๋ยวมันเอ็กถูกไหมครับอ่าแล้วก็กรดไขมันโอเมก้าสามตรงตัวมากเลยก็คือ เออน้ำมันปลานะครับเนี่ยอันนี้ก็คือการ ใช้แอปควบคู่นะครับ บางคนบอกว่าก็ไม่ได้จบโภชนาการมาครับยุคนี้ไม่จำเป็นครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับยุคนี้มันต้องใช้แอปของ Body Key ถูกไหมครับ นี่แล้วก็คีย์มาเลยวันนี้ผมทั้งวันเป๊ะๆเลยนะอันนี้ไม่เข้าข้างตัวเองนะคีย์เป๊ะๆเลยนะ ตามกุ้งสดก็ใส่นะครับ เนี่ยโปรตีนทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งกรัม สะใจป่ะโอ้ ปกตินี่กลางวันนี่เอ่อไข่ไก่นี่สี่ฟองนะครับแต่วันนี้ลดลงเหลือหนึ่งฟองเพราะว่าผมไปกินเต้าหู้ขาวครับ อ่า โอเค อ่าอันนี้อดีตที่ขมขื่นนะครับแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นอนาคตที่สดใส และถ้าคุณยังทำต่อไป คุณจะได้ไปฮาวายแน่นอน แต่เราจะเก็บไว้คนเดียวก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ เพราะเราทำธุรกิจจะมาผอมเงียบๆไม่ได้นะครับต้องผอมให้โลกรู้ด้วยนะครับมีโปรโมชั่นถูกไหมครับ วันที่ผมทำสไลด์ โปรโมชั่นชุด Reshape มันยังไม่หมด มันไปหมดกลางอากาศ <laughs> เมื่อไม่กี่วัน ตอนนี้เหลือเซตเดียวแต่เราก็สู้ไม่สู้
ซื้อ
อ่าโอเค ไปบอกผู้คนครับช่างสแกนชิมชกอันนี้ล่าสุดเมื่อวาน เอ่อ ความโง่เป็นเหตุของผมเองนะ คือมือถือมันเล่นไม่ได้ทั้งวันเลยแล้วผมก็ไปเปิดมันก็ แอล ที อี มันก็ขึ้นแต่ สี่จี ไม่ขึ้น สรุปคือว่าผมมาไปปิดเน็ตโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วผมนึกว่าโทรศัพท์พังผมก็เลยไปที่ศูนย์ซัมซุงครับไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองนะฮะ ไปถึงซัมซุงกะจะโวยวายซะหน่อยแต่ว่าต้องน่ารักถูกไหมครับแล้วก็ที่ถือกระเป๋าตรงนี้มันบังอันนี้มันบังอยู่นะครับถือกระเป๋าบอดี้คีไปด้วยเพราะว่ากะไปชั่งพี่ First Choice เป็น downline นะครับ ถือไปปุ๊บก็บอกน้องครับ พี่โทรศัพท์ไปเลยไม่รู้พังเล่นไม่ได้ดูให้พี่หน่อย อ๋อพี่ไม่ได้เปิดเน็ตนี่ครับ
เอ
อ๋อ้
ย
เอ้าเหรอโอ้พี่ไม่ได้เงาเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็เดินออกมานะครับ การมีเพชรเป็น buddy มันดีตรงนี้นะครับผมจะเล่า เดินออกมาหน้าร้านจริงๆจะมีอีกรูปหนึ่งขายหน้าร้านนะเดินมาหน้าร้านแล้วก็ถามแม่แม่น้องก็น่าชั่งนะอ้วนๆแม่บอกเอาดิไปทักเลยฝึกความกล้าผมก็เลยเดินยูเทิร์นกลับเข้าไปครับเราไปทัก สวัสดีครับน้อง เออเมื่อกี้พี่ว่าจะบอกอ่ะพอดีพี่อ่ะเป็นโค้ชลดน้ำหนักเนาะแล้วน้องเขาทำหน้าเออเอองงๆอ่ะเออโค้ชลดน้ำหนักอะไรวะเกี่ยวกับกูอะไรเงี้ยเออแล้วผมก็แบบคือพี่ก็ทำคอร์สลดน้ำหนักเนาะพี่เป็นโค้ชนะแล้วก็เป็นการลดน้ำหนักแบบเอ่ เข้าใจโภชนาการหนึ่งคือน้องจะเข้าใจตัวเองเข้าใจร่างกายรู้จักร่างกายตัวเองอ่าและพี่มีเครื่องสแกนนี่ไงเป็นเครื่องมือแพทย์พอน้องขึ้นไปยืนนะ น้ำหนักรู้แน่นอนแต่น้องจะรู้ตึ๊ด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 ที่พวกเรารู้กันนะครับอันนี้คือเราต้องอธิบายเขานะก็ไม่ได้ คือด้นสดอ่ะไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแล้วก็เลยบอกเขาว่าเอ่ออย่างที่สองคือน้องจะรู้จากโภชนาการเพราะพี่จะมาคุยให้น้องฟังเลยอ่ะ ว่าน้องจะต้อง เอ่อมีความรู้ว่าควรเลือกกินยังไงน้องจะกินเป็น พี่จะไม่มาบอกน้องว่าน้องต้องกินอันนั้นอันนี้แต่น้องจะเลือกกินเป็นชีวิตเนี่ยน้องจะดูแลตัวเองและคนรอบข้างได้รอบตัวน้องมีใครเป็นเบาหวานไหมรอบตัวน้องมีใครอ้วนไหมก็คุยกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ประมาณห้านาทีเชื่อไหมเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย แล้วก็แลกเบอร์แลกไลน์ แลกเบอร์แลกไลน์ปุ๊บเพชรเล็กก็เดินตามมาครับแล้วก็มาช่วยอ่าเนี่ยพี่เป็นแม่ของคนนี้นะเออคือแม่เขาจะด้วยความเป็นห่วงว่าเดี๋ยวลูกชายจะโดนสาวจีบอะไรเงี้ยตลอดเลย
เออ
จริงแม่เนี่ยจะห่วงห่วงเขาไม่ห่วงหรอกเขาห่วง เออ แล้วก็คุยน้องเขาอะ จะจะยาวไปไหมน้องเขาอะก็บ้านอยู่บ้านฉางแล้วมันก็มีจุดเชื่อมแมทใช่ปะเอ้ยบ้านเดียวกันเลยแต่ว่าหนูอยู่บ้านแฟนแถวน้ำคอกเอ้าบ้านเก่าพี่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ขยายไปอยู่ตะพงอ่ะ
เอาหมดเอาให้หมดเออ ถ้าย้ายอยู่ตะพงโอ้พี่ว่าจะไปซื้อบ้านแถวตะพง นี่นะครับ คือมันมันเนาะเวลาเราเอานะมันมันโคตรมันเลยเนาะมันเป็น feeling ที่แบบ feel good มากเลย
ของคนมัน
อ่ะโอเค จะยังไง จะยังไงเหรออะไรนะ
อ่ะ แล้วตกลงได้ได้เบอร์ใช่ไหม
อ๋อสุดยอดเลยนะครับวันนี้โทรไม่รับ
เรื่องนี้พี่ก็เจอ แบบนี้พี่ก็เจอเออ
ฮะ แบบนี้พี่ก็เจอ
เออ
แบบนี้ไม่ค่อยอยากเจอ ไม่ใช่ครับเจอดีผมชอบไม่มัน แล้วก็สุดท้ายเดือนเดือนเดือนที่แล้ว ก็คืออย่างที่บอกทุกคนนะก็คือตั้งใจอยากจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรก แต่มันก็เป็น bond builder อ่ามันก็เป็นแรงเหวี่ยงเป็น bond builder ก็เลยเอาแผนเนี่ยมาคุยคร่าวๆว่าสมมุตินะครับ อ่าพวกเรา พวกเรานะฮะ ทำตัวเองเป็น bond builder ชวนคนนะครับเอ่อเริ่มจากทำตัวเองให้ดูดีก่อนดูดีขึ้นเปลี่ยนหน้าตาเออไม่ใช่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนบุคลิกเออจากไหล่หอกก็ยืดท่านหน่อยนะครับแล้วก็เดินให้มันมีความมั่นใจลดน้ำหนักสำคัญที่สุดครับเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองนะครับแล้วก็บอกต่อพยายามบอกต่อเยอะๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ชวนคนนะครับเอ่อมาใช้สินค้าเหมือนกันกับเรานะครับแล้วก็ชวนเขาเนี่ยขยายกลุ่มธุรกิจนะครับให้เขาเนี่ยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ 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 สามกลุ่มนะครับของเราเนี่ยมีสัก หนึ่งพัน พี วี ก็พอเขียมๆอ่ายอดกลุ่มทั้งหมดก็คือ แปดหมื่นหกพัน พี วี นะครับเพราะว่าผมมี M เยอะเนาะรอบตัวนี่ตัวอย่างตัวอย่าง อ่า เดือนเดือนที่เราเป็น Bond Builder นะครับตัวจากตัวอย่างเนี้ยเราจะได้เงินเข้ากระเป๋าก้อนแรกที่ สามหมื่นสามพัน พี วี พอใช้ไหมครับ ไม่พอ ไม่พอก็ทำเพิ่มเองครับ ก้อนที่สองก็คือ Bond Builder ไม่ใช่เอ่อ Bond Builder Intensive โอเค ก็จะจ่ายเพิ่มจากรายได้ของเราก้อนแรกนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋ามา อ่า ก็จะเข้ากระเป๋าก้อนที่สองอีก เก้าพันเก้าร้อย พอใช้ไหมครับ อ่า ใกล้ใกล้พอแล้วนะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะครับ นี่เลยเอามาเอาสองก้อนมาบวกกันนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท พอใช้ไหมครับ
เขียนเขียน
เข้าใจแล้วพวกเรางกนี่เอง เงินน้อยเงียบเลย คือกระเป๋าเดียวมันก็ดีกว่าไอ้สองกระเป๋าไม่ได้ก็ดีกว่ากระเป๋าเดียวใช่ไหมครับ หน้าที่เราไปหาคนที่เขาอยากผอมครับ คนที่เขาอยากผอมหมายความว่าเขามีโจทย์ในใจว่าทำไงจะผอมปะเราแค่ไปแทนการที่เขาเข้า Google การที่เขาเข้าคลินิก โดยด้วยความไม่รู้อ่ะ แล้วเขาก็จะเสียทั้งตังค์เสียทั้งเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพครับ เราทำหน้าที่ตรงเนี้ย ไปชวนเขาไปบอกเขา แต่เราไม่สามารถเอาคำตอบที่ใช่แบบบอดี้คีไปให้คนที่เขาไม่เคยตั้งโจทย์ได้หรอกนะครับ ถ้าเขาไม่อยากผอม คุยเป็นเพื่อน คุยเรื่องอื่น กองน้ำกองอากาศก็มี แล้วก็เจอกันที่ฮาวายครับ ขอบคุณครับ